เพนเน่อาราบิต้าอบชีสเส้นนุ่มๆชีสยืดๆถูกใจทั้งบ้านแน่นอนจ้าทำง่าย10 นาทีได้กิน เมนูนี้บอกก่อนเลยค่ะว่าง่ายมากเริ่มจากต้มเส้นกันก่อนค่ะตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำมันพืชกับเกลือลงไปค่ะต้มเส้นตามเวลาหน้าซองนะคะเสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนจากนั้นมาตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็นำหมูสับลงไปผัดให้สุกดีค่ะแล้วก็แบ่งฝั่งครึ่งกระทะนะคะใส่ไข่ไก่ลงไปตีไข่ให้แตกดีผัดเบาๆให้พอเริ่มสุกเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่เส้นเพนเน่ที่พักไว้ตามด้วยเพนซานี่ซอสอาราบิต้าลงไปค่ะซอสตัวนี้จะมีรสเผ็ดนิดๆนะคะกำลังอร่อยใครชอบฉ่ำๆก็ใส่เยอะๆได้เลยจากนั้นก็ตักใส่ชามสำหรับเข้าเตาอบนะคะโรยมอสซาเรลล่าชีสลงไปเลยค่ะชอบเยอะแค่ไหนก็ใส่จุกๆเลยจากนั้นก็นำเข้าเตาอบนะคะเสร็จแล้วค่ะจะบอกว่ากินตอนร้อนๆชีสยืดๆอร่อยมาก